พี่น้อง ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปหมุนป่าหมุนดอนเด้มื้อนี้ มาเบิ่งว่าข่อยสิพาหมู่เจ้าไปหยัง หมู่เจ้าเห็นกออีหยังบ่เพิ่น กอหน่อไม้บ่ ว่าสิหาหน่อไม้ไปซุปนะจ๊ะพี่น้อง สิมีให้ข่อยบ่ หาเบิ่งกันเด้อ ดิกมาทำไม หือ มาส่งหาหน่อไม้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มีหน่อไม้หรือเปล่า มีให้สักหน่อไหมเนี่ย หาก่อนก่อนพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง มีหน่อหนึ่งเห็นบ่นี่ เจอแล้วหนึ่งหน่อ ยาวแล้วพี่น้อง ตัดหน่อไม้จักหน่อก่อน หน่อใหญ่พร้อมพี่น้องนี่ หน่อใหญ่ด้วย ได้แล้วหนึ่งหน่อ หาต่อกัน ถ่ายยาวๆจังซี่แหละ บ่ต้องตัดดอกคลิปก็ได้ บ่ต้องตัดต่อดอก พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ อีกหน่อหนึ่ง หน่อน้อยๆ ข่อยก็สิเอาไป เอาไปยำ เอาไปฝานเอาพี่น้อง สับเอา ได้แล้ว สองหน่อ หาเบิ่งอีกก่อนว่ามีอีกบ่ อะไรดิก มึงเดี๋ยวทำให้กูตกใจอีกแล้วนะ อะไรของมึง มีอีกบ่พี่น้อง <laughs> ซอยข่อยหาเนี่ย หาเบิ่งกัน มันน่าสิมีเห็ดปวกนะนี่นะ เห็ดปวกบ่มี พ้อเห็ดอีหยังบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง หมู่เจ้าเห็นเห็ดอีหยังบ่ ไปหาเบิ่งกอไม้กัน กอไม้นี่ก็บ่ คือบ่เห็นจักหน่อเนาะ คือจะได้สองหน่อนี่บ่เนาะ พอได้ซุปหน่อยหนึ่งบ่เนาะ พี่น้องนี่ พ้อหน่อหนึ่งก่อนนี่ ได้บ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ได้อีกหน่อหนึ่งจ้า เอา สามหน่อแล้วเด้อมื้อนี้ ไปหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง สิมีอีกบ่ ได้สามหน่อน้อยแล้ว คือสิได้ซุปอยู่เด้อข่อยว่ามื้อนี้ หาเบิ่งกอนี้ก่อนมีบ่ กอนี้มีขึ้นหรือยังจ๊ะ มันอยู่ข้างริมแดนพี่น้อง อยู่ริมแดน พ้อหน่อหนึ่งพี่น้อง เจ้าเห็นนำข่อยบ่ นี่ หน่อหนึ่งนี่ เจ้าเห็นคือข่อยบ่ ก็แล้วนี่ นี่ สี่หน่อก็สิพอซุปอยู่เด้ข่อยว่า เวียนหัวบ่หมู่เจ้า สี่หน่อแล้ว ไปหาอีกกอข้างหน้าก่อนว่าสิมีบ่พี่น้อง ข่อยก็สิพาหมู่เจ้าย่างไปจังซี่แหละ ไปพี่น้อง ไปหาเบิ่งอีกสักหน่อยก่อน เผื่อมีอีก เผื่อมี เดี๋ยวไปซุปให้หมู่อ้วนกินนำ กินกับ มีซุปหน่อไม้ก็กินซุปหน่อไม้เด้อหมู่อ้วน มีซุปหน่อไม้ก็กินซุปหน่อไม้เด้อ บ่มีแนวกินมื้อนี้ บ่ได้ซื้อกับข้าวมาเมื่อวานนี่ ฝนตกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ซื้อกับข้าวมา เจาะทางนี้คือบ่มีเนาะ คือบ่ขึ้น หาเบิ่งกัน เทื่อมี ขึ้นให้อีกจักหน่อบ่ ได้อีกจักหน่อหนึ่งก็คือสิอิ่มได้สองคน ไปทางพุ้นพี่น้อง ไปทางโน้น หัวนอทางนี้ พอได้จักหน่อบ่ ขึ้นบ่ คือบ่เห็นละจ้า โอ้ย ทางนี้ยังบ่ขึ้นเจ้พี่น้องเอ๋ย ทางนี้ยังบ่ขึ้น ทางพุ้นมีเด้อ แต่ว่าเป็นของเขาพี่น้อง หมู่เจ้าเห็นบ่ หน่อทางพุ้น แต่ว่าเป็นของที่ของเขาก็เลยบ่เอาดอก เอาเฉพาะริมแดนเจ้าของนี่แหละ ริมแดนของเพิ่นนี่ ญาติๆ กันนี่แหละ สรุปได้สี่หน่อพอดีพี่น้อง ได้สี่หน่อ พอได้ซุปเนาะ เอา เดี๋ยวข่อยสิไปต้มหน่อไม้ซุปก่อน เดี๋ยวไปหาต้มหน่อไม้ซุปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ยุงกัดหน้าผาก